สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณค่ะ ท่านผู้ฟังคะเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ เรากำลัง เดินทางเข้าสู่เดือนธันวาคมกันอีกแล้วนะคะเป็นเดือนสุดท้ายของปีนะ แล้วก็ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะ สำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนนะที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านนะแล้วก็อาจจะกำลังคิดว่าอยากจะเตรียมหาซื้อของขวัญปีใหม่มอบให้ผู้สูงอายุกันนะคะ ก็อาจจะต้องเริ่มมองหากันแล้วนะคะ จริงๆเชื่อไหมคะว่าบางทีนะเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าเราจะซื้ออะไรให้กับ ผู้สูงอายุดีนะซื้อแล้วจะถูกใจไหมซื้อแล้วผู้สูงอายุจะใช้หรือเปล่านะคะ ปล่อยว่านะลูกหลานหลายๆคนนะบางทีก็มาถึงทางตันนะคือ นึกไม่ออกไม่รู้จะซื้ออะไรสุดท้ายนะก็อาจจะมาจบลงที่กระเช้าผลไม้บ้างกระเช้า อาหารเครื่องดื่มบำรุงกำลังพวกโสมอะไรพวกนี้นะ เหมือนอย่างที่มีขายกันทั่วไปนะ ทีนี้วันนี้เกิดก็เลยอยากจะมาแนะนำนะไอเดียดีๆนะแนวคิดดีๆที่จะ เป็นตัวเลือกให้ท่านผู้ฟังลองคิดดูนะเอามาเลือกเป็น ของขวัญให้กับผู้สูงอายุในบ้านหรือว่าให้กับผู้สูงอายุที่เรานับถือนะลองดูนะวันนี้จะมีอะไรบ้างนะการหาของขวัญปีใหม่ดีๆให้กับผู้สูงอายุจริงๆมันก็แบบว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะท้าทายนะเพราะจริงๆผู้สูงอายุแต่ละท่านเนาะก็จะมี รสนิยมส่วนตัวนะเป็นเฉพาะตัวเลยที่อาจจะมีความชอบความไม่ชอบแตกต่างกันแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีสิ่งของมากมายให้เราเลือกซื้อนะ ปัญหาคือเราจะหาของที่ถูกใจผู้สูงอายุได้ยังไงนะ คือบางทีนะ ผู้สูงอายุเองถ้าเกิดเราจะไปถามนะว่าอยากได้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่หรือเป็นของขวัญวันเกิดนะ สิ่งที่เราจะได้คำตอบมาส่วนใหญ่ก็คือจะบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวไปซื้อนะไม่ต้องการอะไรเลยนะซื้อมาก็สิ้นเปลืองนะคะ สำหรับผู้สูงอายุหลายๆคนนะสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากๆเลยเวลาที่เราจะเลือกซื้อของขวัญให้กับท่านนะ ก่อยว่านะสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมองหาสิ่งที่จะช่วย อำนวยความสะดวกนะหรือมองที่ประโยชน์ใช้สอยที่ผู้สูงอายุจะได้รับจากสิ่งของนั้นๆนะ คืออะไรที่ทำให้ผู้สูงอายุได้รับแล้วจะทำให้ ชีวิต ง่ายขึ้นนะสำหรับผู้สูงอายุเนาะหรือทำให้สุขภาพดีขึ้นหรือทำให้ มีความสนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงใจแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับผู้สูงอายุได้นะวันนี้ค่ะเรามาดูกันนะว่าแนวคิดดีๆนะที่เราจะเลือกซื้อของขวัญให้กับ จะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือพ่อแม่เรานะหรือ จะให้กับผู้สูงอายุบางท่านที่เราเคารพรักนะอาจจะไม่ใช่ญาติพี่น้องนะจะเป็นครูเป็นอาจารย์หรือเป็น เจ้านายเก่าหรือเป็นผู้มีพระคุณอื่นๆก็ได้นะ บางทีพวกนี้ก็ ต้องคิดเยอะเหมือนกันเพราะบางที ผู้สูงอายุหลายๆท่านนะก็มีของทุกอย่างเรียกว่าครบที่อยากจะได้แล้วนะ ก็ เลือกยากพอสมควรเอานะคะเรามาดูกันนะว่ามีของขวัญอะไรที่อยากจะแนะนำบ้างนะ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะใครที่กำลังมองหา ของขวัญปีใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคุณพ่อคุณแม่ อาจจะอยู่ในช่วงอายุสักประมาณ70นะ60 70 80เนี้ยนะคะลองดูว่ามีแนวคิดอะไรบ้างนะอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามองถึงคุณพ่อคุณแม่เราที่เป็นผู้สูงอายุที่ยังมีสุขภาพดีอยู่นะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดีนะแล้วก็ อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการมองเห็นการรับฟังหรือการเคลื่อนไหวมากนักนะแล้วก็ อันนี้มองข้ามในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณ ไปก่อนนะคะซึ่งอันนี้มันอาจจะมีราคาที่สูงมากน้อยแตกต่างกันก็ลองดูลองเลือกดูนะคะของขวัญอันแรกเลยที่อยากจะแนะนำนะก็คือ โทรศัพท์มือถือหรือ iPad ที่เป็นเครื่องเล็กๆพกสะดวกนะคือต้องบอกว่าเราเองเราปฏิเสธไม่ได้นะว่าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือก็นับว่าเป็นปัจจัยที่5ของการใช้ชีวิต ในสังคมปัจจุบันนะสำหรับผู้สูงอายุเองนะการมีโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเองจริงๆผมมองว่าก็มีข้อดีหลายอย่างนะเช่น โทรศัพท์มือถือจะช่วยให้เราสามารถที่จะติดต่อกับท่านได้สะดวกขึ้นนะเวลาที่เราอยู่ไกลๆกันอย่างเงี้ยการโทรศัพท์โทรหากันถ่ายถามทุกสุขอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำได้ง่ายขึ้นหรือว่าโทรศัพท์ก็ใช้ในเรื่องของการติดต่อยามฉุกเฉินได้ด้วยนะแล้วก็ช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะติดต่อกับกลุ่มเพื่อนต่างๆนะจะเป็นกลุ่มญาติพี่น้องที่สนิทกันหรือ ผู้สูงอายุก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยสื่อสารผ่านทาง LINE ทาง Facebook ทางIG หรือ เกี่ยวกับกลุ่มคอต่างๆนะคุยกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มญาติได้ไม่เบื่อไม่เหงานะ สำหรับกรณีของผู้สูงอายุที่ยัง ไม่เคยมีโทรศัพท์มือถือใช้นะนี่ก็ยกตัวอย่างอย่างกรณีของแม่ก่อยเองเนี่ย ก่อนหน้านี้แม่ก่อยก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ที่มันเป็นสมาร์ทโฟนใช้นะเวลาติดต่อใครส่วนใหญ่แล้วแม่ก็จะใช้โทรศัพท์บ้านนะ แม่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสนใจกับเทคโนโลยีใหม่ๆสักเท่าไหร่นะโทรศัพท์มือถือที่แม่มีเนี่ยจะเป็นลักษณะของเครื่องโทรศัพท์มือถือเครื่องเล็กๆที่พกใส่กระเป๋าสะพายไปได้นะแล้วก็เอาไว้ใช้เวลาที่ออกไปข้างนอกเผื่อว่าเดินหลงพลัดหลงกันอย่างเงี้ยแล้วโทรหากันเท่านั้นเองเนาะ แม่ไม่เคยใช้สมาร์ทโฟนนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันยุ่งยากทีเมื่อหลายปีก่อนนะก็ตัดสินใจ ซื้อสมาร์ทโฟนเป็นของขวัญให้คุณแม่นะ เพราะคิดว่า จริงๆก็อยากจะให้เขามีเอาไว้ใช้สำหรับคุยไลน์ด้วยกันในครอบครัวในกลุ่มญาตินะ ตอนซื้อให้เนี่ยก็โดนต่อว่าเล็กน้อยนะ <laughs> ว่าซื้อมาทำไมนะ ไม่อยากจะใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้ไม่เป็นไม่อยากจะใช้เราก็ทำหูทวนลมไปนะแต่ก็คือโทรศัพท์ที่ซื้อเนี่ยเขาก็ติดตั้งแอปพลิเคชันง่ายๆเนาะเช่นมี LINE ที่สามารถที่จะคุยกับกลุ่มญาติได้กลุ่มเพื่อนได้เงี้ยเราก็เริ่มต้นนะจากการที่ให้แม่ลองใช้ LINE ดูนะ ก็ได้ผลนะคะคือแม่เขาก็เริ่มใช้ LINE คุยกันกับ ลูกหลานนะกับญาติสนิทอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เริ่มติดใจนะแล้วก็เริ่มให้เรามา add ไลน์เพื่อนคนนู้นคนนี้นะเริ่มใช้วิดีโอคอลเป็นแล้วนะ แล้วก็เริ่มที่จะเปิด YouTube ฟังเองได้นะดู ฟังเพลงดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นก็เริ่มสมัคร Facebook ให้เขานะเอาไว้ดูความเคลื่อนไหวของลูกหลานนะสรุปว่าตอนนี้นะแม่ใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อคนรอบข้างได้อย่างสบายนะแล้วก็ใช้ในการที่จะอัปเดตข่าวสารได้ง่ายนะ ทีนี้เราก็ต้องระวังนิดนึงนะเรารู้ว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันอาจจะมีภัยนะมีปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความเสี่ยงจากการตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพต่างๆอันนี้ผู้สูงอายุโดนกันเยอะนะทีนี้ เราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันสิ่งที่อยากจะแนะนำนะก็คือเพื่อความปลอดภัยนะเราก็ปิดโอกาสเสี่ยงในการที่กลุ่มมิจฉาชีพจะเข้าถึงตัวผู้สูงอายุได้นะ ถ้าเกิดสมมติผู้สูงอายุมีโทรศัพท์มือถืออย่างของก้อยเนี่ยก้อยก็จะไม่เปิดแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมในโทรศัพท์ให้คุณแม่เลยนะไม่มีเลยนะคือถ้าเกิดแม่จะทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยก็ ใช้วิธี basic สุดนะง่ายสุดก็คือพารถพาแม่ไปธนาคารจะเบิกจะถอนอะไรก็ไปที่ธนาคารอาจจะยุ่งยากหน่อยเสียเวลาหน่อยแต่ก็ปลอดภัยกว่านะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใคร จะไม่มีมิจฉาชีพโทรมาหลอกให้แม่โอนเงินนะเราก็สบายใจได้นะอาจจะมีส่ง SMS มาหลอกลวงบ้างเราก็บอกแม่ไว้ว่าไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปกดรับไม่ต้องไปกดอ่านนะคะสำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้นะก็อันนี้ก็แนะนำนะคะ จะซื้อแบบไหนนะโทรศัพท์มือถือสมัยนี้ก็มีหลายรุ่นหลายรูปแบบให้เลือกนะมีทั้งตั้งแต่หลักพันไปถึงหลักหมื่นเลยนะแล้วก็ ขนาดใหญ่ขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองดูนะคือจริงๆถ้ามือถือที่มันมีราคาแพงๆสูงๆมีแอปพลิเคชันเยอะๆใช้ได้แบบรวดเร็วอันนี้ก็อาจจะ คุณสมบัติอาจจะมากเกินกว่าความต้องการของผู้สูงอายุนะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกซื้อที่มันแพงๆก็ได้นะคะ ของขวัญอีกอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะก็คือเครื่องดูดฝุ่น จริงๆในกรณีที่ผู้สูงอายุอยู่บ้านตามลำพังถ้าเกิดใครไม่มีลูกจ้างการทำความสะอาดบ้านก็เป็นสิ่งที่ แนะนำให้ทำทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวันนะบ้านจะได้สะอาดสะอ้านไม่มีฝุ่นละออง นะคะปลอดเชื้อโรคอะไรเงี้ยนะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพผู้สูงอายุแล้วก็จริงๆส่วนใหญ่คนไทยเราเนาะก็ใช้วิธีทำความสะอาดบ้านแบบง่ายๆเนาะก็คือใช้ไม้กวาดใช้ไม้ถูบ้านสำหรับผู้สูงอายุที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงดีนะการกวาดบ้านถูบ้านเป็นประจำทุกวันอันนี้เป็นสิ่งที่แนะนำนะเพราะว่าก็จะได้ออกกำลังกายด้วยนะได้บริหารร่างกายด้วยนะถ้าทำทุกวันก็ดีนะแต่จริงๆเรื่องไอเดียของการหาเครื่องดูดฝุ่น อันนี้ จริงๆน่าจะเป็นแนวคิดสำหรับ การเป็นทางเลือกนะให้กับผู้สูงอายุนะที่บางทีบางวันอาจจะติดภารกิจนะ บางวันอาจจะไม่สะดวกที่จะทำความสะอาดก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นก็ได้นะหรือบางทีอาจจะอยากทำความสะอาดบ้านเดือนละครั้งอย่างเงี้ยนะคะก็แทนที่จะกวาดเองถูเองก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นเอานะถ้าที่บ้านมีเครื่องดูดฝุ่นสักเครื่องนึงจริงก็ ช่วยทุ่นแรงได้พอสมควรนะ ถ้าเกิดบ้านใครมีพรมอย่างเงี้ยเครื่องดูดฝุ่นก็ช่วยดูดฝุ่นจากพรมจากโซฟาจากผ้าม่านอะไรก็กำจัดฝุ่นได้ดีกว่าใช้ไม้กวาดอยู่แล้วนะแล้วก็ ถ้าให้แนะนำนะก็คือใช้เครื่องดูดฝุ่นที่อาจจะมีน้ำหนักเบานะใช้ง่ายเคลื่อนย้ายง่ายนะหรือถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์หน่อยเดี๋ยวนี้จะเห็นนะว่ามีเครื่องดูดฝุ่นที่ เป็นแบบหุ่นยนต์นะทำงานเองได้ใช้ระบบอุปกรณ์ AI ควบคุมนะมันก็เคลื่อนที่ไปตามที่ต่างๆคุมจากระยะไกลก็ได้อันนี้ก็ดีนะ ของขวัญอีกอันนึงนะถ้าเกิดใครพอมีกำลังทรัพย์นะคะก็เช่นอยากแนะนำเครื่องซักผ้าเนาะ บ้านไหนมีผู้สูงอายุแล้วก็ไม่มีผู้ช่วยหรือแม่บ้านคอยดูแลอย่างเงี้ยนะบางทีผู้สูงอายุอาจจะต้องซักผ้าเองนะนี้ซักผ้าเองก็ดีนะได้ออกกำลังแต่บางคนมีปัญหานะเช่นบางทีซักผ้าเราต้องนั่งยองๆหรือต้องใช้แรงยกผ้าไปตากผู้สูงอายุที่แข็งแรงดีก็ไม่มีปัญหาเนาะแต่ถ้าเกิดผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพบางทีเรื่องปัญหาข้อเข่าปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยก็จะทำให้การซักผ้ามีปัญหาได้นะเครื่องซักผ้าก็เป็นตัวช่วยที่ดีที่ช่วยในการทุ่นแรงผู้สูงอายุได้ด้วยนะคะอันนี้ก็แนะนำลองเลือกแบบที่ไม่แพงมากนะคือมีฟังก์ชันการใช้งานดีๆแล้วก็ทนทานราคาไม่สูงมากอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับของขวัญนะ หรือบางคนนะอยากจะแนะนำเป็นเก้าอี้นั่งดูทีวีหรือเก้าอี้นั่งเล่นที่บ้านนะคือส่วนใหญ่ผู้สูงอายุเวลาอยู่บ้านช่วงกลางวันนะก็จะชอบนั่งเอนหลังนั่งดูโทรทัศน์ฟังวิทยุ นะคะเก้าอี้ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีเก้าอี้ตัวโปรดนะที่จะต้องนั่งแบบสบายๆนะไม่ปวดหลังไม่ปวดตัวนะ คือบางทีผู้สูงอายุอาจจะติดเก้าอี้ตัวโปรดที่ใช้งานมาเป็นสิบสิบปีนะบางทีมันก็มีชำรุดบ้างมี เบาะขาดอะไรบ้างลองสังเกตดูนิดนึงนะเก้าอี้ที่ผู้สูงอายุที่บ้านพ่อแม่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเป็นยังไงสมควรเปลี่ยนแล้วหรือยังนะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ลองซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ก็ได้ทีนี้เวลาจะเลือกแบบไหนเนี่ยอย่าลืมนิดนึงนะบางทีเลือกเก้าอี้เหมือนเลือกรองเท้านะแต่ว่าก็คือ ถ้านั่งไม่สบายไม่เหมาะกับสรีระของพ่อแม่เรานะบางทีก็ไม่ยอมนั่งนะซื้อมาเขาตั้งทิ้งไว้เฉยๆเสียเงินฟรีนะ เก้าอี้ก็ถ้าเกิดจะตัดสินใจซื้อนะก็อาจจะต้องชวนกันไปเลือกก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็มีให้เลือกหลายแบบเนาะเช่นเป็นเบาะหนังแท้เบาะหนังเทียมบุด้วยผ้าปรับเอนนอนได้หรือบางทีมันก็เป็นลักษณะเหมือนเป็นเก้าอี้โยกมีที่วางเท้าหรือ เป็นเก้าอี้ไฟฟ้าแบบที่ปรับอัตโนมัติก็มีนะคือคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับราคามันก็ต่างกันตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นเป็นหลักแสนก็มีนะคะอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ สำหรับของขวัญที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอีกอย่างหนึ่งนะที่อยากจะแนะนำก็คือเครื่องฟอกอากาศนะสมัยนี้คนเรากลัวฝุ่น PM 2.5 มีกันคือฝุ่นมันมีมาตลอดเวลาโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านบางทีถ้าใครอยู่บ้านอยู่ในตัวเมืองหรือที่ที่มีฝุ่นละอองมากๆการที่ซื้อเครื่องฟอกอากาศ ให้เป็นของขวัญก็ช่วยทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะ ก็ลองเลือกดูนะเครื่องฟอกอากาศสมัยนี้ก็มีหลายแบบนะแบบ อยากแนะนำแบบที่ใช้งานง่ายนะเพราะมันมีแบบตั้งแต่แบบเติมน้ำ ต้องเติมน้ำเป็นระยะระยะหรือใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ขนาดเล็กอะไรเงี้ยนะก็ลองเลือกดูอันที่ คิดว่า ผู้สูงอายุใช้ได้สะดวกนะคะ ถ้าเกิดใครมีทุนทรัพย์ไม่เยอะมากนะลองดูเป็นผ้าห่มก็ได้นะผ้าห่มนุ่มๆเนี่ยที่ผู้สูงอายุพ่อแม่เราสามารถที่จะใช้ ห่มนอนหรือใช้ห่มเวลานั่งเล่นช่วงกลางวันอะไรเงี้ยนะคะทำให้ท่านรู้สึกสบายตัวนะ ใช้ผ้าห่มที่แนะนำก็อาจจะไม่ต้องมีราคาแพงมากนะคะแต่ดูให้มีน้ำหนักเบานะทำความสะอาดง่ายๆนะแล้วก็ สีสันสวยงามสดใสอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะถูกใจพ่อแม่ได้นะ หรือ แนะนำนะอีกอันนึงอาจจะเป็น ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ใครชอบอ่านหนังสือนะ ทีนี้พอชอบอ่านหนังสือพอสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อาจจะอ่านหนังสือได้ยากขึ้นนะเดี๋ยวนี้ก็จะมี พวกแอปพลิเคชันที่เป็นโปรแกรมหนังสือเสียงนะที่ เป็นลักษณะของอีบุ๊กนะคะก็ได้นะเป็นของขวัญที่ อาจจะช่วยให้ผู้สูงอายุดีใจนะใครที่ชอบอ่านหนังสือแต่อ่านหนังสือไม่ได้ มากนักเดี๋ยวนี้นะก็โหลดพวกอุปกรณ์เหล่านี้นะไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นะเปิดฟังนะเป็น e-magazine e-book นะหรือเป็นหนังสือเสียงเงี้ยก็ให้ท่านฟังเพลินๆในช่วงกลางวันได้นะคะ หรือบางคนนะคุณพ่อคุณแม่บางคนชอบ ถ่ายภาพเนาะชอบถ่ายภาพต่างๆแล้วก็พอถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้นะจะไปหาปริ้นภาพที่ไหนมันก็ยากใช่ไหมก็ลองดูนะเดี๋ยวนี้มันจะมี พวก ระบบดิจิตอล Wi-Fi นะที่เขาสามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพต่างๆในมือถือในโทรศัพท์มือถือของเรานะทำเป็นอัลบั้มรูปอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ทำให้ผู้สูงอายุได้เอารูปที่ตัวเองถ่ายกับเพื่อนๆถ่ายกับญาติพี่น้องเนี่ยมาทำเป็นอัลบั้มสวยๆอันนี้ก็ น่าสนใจอีกแนวทางหนึ่งนะคะ หรือถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุ พ่อแม่ของใครที่เป็น นักดื่มกาแฟนะใครที่ชอบดื่มกาแฟมากๆนะก็แนะนำอีกอันหนึ่งก็คือเครื่องชงกาแฟนะเดี๋ยวนี้มีเครื่องชงกาแฟขนาดเล็กๆนะที่สามารถที่จะชงได้ แก้วต่อแก้วนะไม่ต้องมาใช้แผ่นกรองไม่ต้องมาใช้เครื่องอะไรที่มันเทอะทะมากมายนะคือชงกาแฟครั้งเดียวเสิร์ฟครั้งเดียวอันนี้ก็สะดวกนะสำหรับอันนี้สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟนะคะพ่อแม่ใครที่เป็นคอกาแฟอันนี้ก็แนะนำ หรืออีกแนวคิดหนึ่งนะคะก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าพ่อแม่ท่านไหนนะยัง คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนยัง เดินทางได้ชอบท่องเที่ยวนะอันนี้แนะนำเลยอันนี้ดีมากก็คือบัตรเที่ยวชมพวกสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆเดี๋ยวนี้ก็เห็นนะในอย่างถ้าเกิดใครบ้านอยู่ในกรุงเทพนะในกทมเดี๋ยวนี้เขามีรถบัส ที่จัดสำหรับผู้สูงอายุนะเที่ยวชม เมืองรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะมีแบบเที่ยวกลางวันเที่ยวบ่ายเที่ยวเย็นใครสนใจก็ลองจองให้คุณพ่อคุณแม่เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะหรือถ้าเกิดใครสนใจที่จะไปเที่ยวแบบไปรถไฟเงี้ยของการรถไฟแห่งประเทศไทยเดี๋ยวนี้เขาก็มีทริป ไปเช้าเย็นกลับเนาะไปสถานที่ที่ใกล้ๆกรุงเทพนะเช่นไปพระนครศรีอยุธยาไป กาญจนบุรีสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยนะไปแม่กลองไปหัวหินหรือไป เที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะไปราชบุรีไปสมุทรสงครามอย่างตลาดน้ำอัมพวาอันนี้ก็ ให้คุณพ่อคุณแม่นะชวนเพื่อนๆไปอันนี้ก็สนุกสนานไปอีกแบบนึงนะอันนี้เป็นของขวัญแนะนำเนาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทีนี้ถ้าใครมีคุณปู่คุณย่าอายุสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ80กว่าปี90ปีแล้วยัง สุขภาพแข็งแรงดีอยู่นะก็มีไอเดียของขวัญดีๆมาฝากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยนะ ส่วนใหญ่แล้วนะ ผู้สูงอายุ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยจะ ไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหนนะถ้าเกิดว่า เป็นแนวคิดของขวัญนะก็เช่นสมุดบันทึกนะคะอาจจะแบบเป็นทำเป็นสมุดบันทึกความทรงจำจากลูกๆหลานๆนะทำเป็นอัลบั้มของขวัญนะคะเป็นรูปภาพนะตั้งแต่วัยเด็กของลูกคนนี้หลานคนนี้นะคะรวบรวมมาอย่างเงี้ยนะก็ ทำให้เปิดอ่านได้สบายใจนะแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆนะหรือบางทีก็อาจจะ ทำเป็นบันทึกความทรงจำนะคือก่อยเคยนะอย่างของก่อยเองเคยสัมภาษณ์สมัยที่คุณย่ายังมีชีวิตอยู่นะเคยสัมภาษณ์คุณย่าเกี่ยวให้บอกเล่าเกี่ยวกับพวกรายละเอียดต่างๆอันนี้ผู้สูงอายุชอบมากนะคือเล่าอดีตความทรงจำตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นเด็กสมัยที่โตแล้วมีครอบครัวทำงานเนี้ยเราก็เก็บบันทึกความทรงจำเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นสมุดบันทึก นะคะอันนี้ก็ใช้เวลานิดนึงนะ แต่ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นของขวัญที่น่าประทับใจเหมือนกันนะคะหรือถ้าเกิดใคร ไม่ค่อยมีเวลามากนะลองดูนะพวก เครื่องเล่นเพลงที่เปิดเพลงสมัยก่อนเดี๋ยวนี้มีขายเยอะนะพวกเล่นเพลงโปรดในอดีตนะอันนี้ผู้สูงอายุก็ชอบฟังนะใครชอบเป็นเพลงลูกกรุงลูกทุ่งนะเพลงสุนทราภรณ์เพลงยุค 60 70 80 นี้เขาก็มีรวบรวมมาเป็นร้อยๆพันๆเพลงเลยนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญที่น่าสนใจ หรืออาจจะมองเป็นเสื้อผ้าก็ได้นะผู้สูงอายุที่ อายุเยอะแล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านนะนั้นบางทีเราก็ลองหาชุดที่ท่านสวมใส่อยู่กับบ้านที่ใส่สบายนะไม่รกรุงรังไม่ ทำให้สะดุดง่ายเนื้อผ้าเบาสบายไม่หนาจนเกินไป เลือกแบบที่ท่านสามารถที่จะใส่อยู่บ้านได้ในช่วงกลางวันใส่รับแขกก็ได้นะหรืออาจจะเลือกหาชุดนอนที่ท่านสวมสบายๆนะอันนี้ก็เป็น ของขวัญที่อาจจะถูกใจ หรือถ้าใครมองหารองเท้านะรองเท้าเป็นเครื่องใช้ที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุมากๆเหมือนกันนะผู้สูงอายุควรจะมีรองเท้าที่ใส่สบายนะ น้ำหนักเบานะไม่ลื่นนะการซื้อรองเท้าเป็นของขวัญ ก็เป็นแนวคิดที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าคือจริงๆแล้วเลือกรองเท้ามันก็ดูที่สวยด้วยกับดูที่ฟังก์ชันการใช้งานด้วยนะสิ่งที่จะเกิดปัญหาขึ้นได้ก็คือว่าถ้าผู้สูงอายุ ซื้อรองเท้าให้ท่านแล้วแล้วท่านใส่ บางทีไม่สบายเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ยอมใส่ก็อาจจะเสียเงินไปฟรีๆนะ ก็ต้องระวังด้วยนะว่านอกจากใส่สบายแล้วคับไปหลวมไปไหมทางที่ดีนะถ้าเกิดใครอยากจะซื้อรองเท้าให้กับ ญาติผู้ใหญ่นะก็อาจเป็นของขวัญเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกร้านที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแบบหรือเปลี่ยนขนาดนะเพื่อให้แน่ใจว่าผู้สูงอายุชอบแล้วก็ใส่สบายแล้วก็จะยอมใส่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวคิดสำหรับการหาของขวัญให้ญาติผู้ใหญ่ นะทีนี้สำหรับผู้ใหญ่ทั่วๆไปนะก็จะมีอีกแนวคิดหนึ่งนะคะที่ เราสามารถที่จะเลือก เป็นของขวัญปีใหม่ให้ได้นะเช่น กล่องใส่ยานะ กล่องใส่ยาอันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุเพราะส่วนใหญ่แล้วผู้สูงอายุก็จะต้องทานยาเป็นประจำนะ การที่เดี๋ยวนี้นะเขาจะมีกล่องใส่ยาที่แยกเป็นทานเป็นวันทานเป็นสัปดาห์ทานเป็นเดือนนะแล้วก็ค่อนข้างทันสมัยมากเลยนะบางกล่องใส่ยาบางอันนี้มีสามารถที่จะลิงก์กับโทรศัพท์มือถือเนี่ยตั้งปลุกอัตโนมัติเมื่อถึงเวลาทานยาได้ด้วยนะอันนี้ก็ ลองไปเลือกหาดูนะคะบางอันก็สามารถจะพกพาไปไหนได้สะดวกนะ หรืออีกแนวคิดหนึ่งสำหรับผู้สูงอายุทั่วไปนะเช่นเครื่องค้นหากุญแจนะบางที ผู้สูงอายุเนี่ยทำกุญแจหายบ่อยมากนะคือหายแบบบางทีก็วางไว้ที่ไหนไม่รู้กุญแจบ้านเนี่ยกุญแจ รถอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวนี้เขาก็มีอุปกรณ์ในการคือค้นหากุญแจนะซึ่งสามารถที่จะลิงก์กับพวกสมาร์ทโฟนได้นะ ลิงก์กับบลูทูธได้เงี้ยคือสามารถที่จะค้นหาในระยะไกลๆได้อันนี้ก็อาจจะเป็นที่ชื่นชอบเหมือนกันนะ หรืออีก ของขวัญอีกอันนึงนะคะถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุท่านไหนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับเนาะเราอาจจะลองซื้อพวกโคมไฟที่ ช่วยปรับแสงเป็นแสงธรรมชาติเนี่ยนะคะที่ช่วยคือเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเป็นโคมไฟบำบัดนะสำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะหรือมีปัญหาในเรื่องของการ มองเห็นอย่างเงี้ยค่ะพวกโคมไฟที่ใช้ในบ้านอย่างนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะ อีก ของขวัญหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือแว่นขยายนะผู้สูงอายุ หลายท่านมีปัญหาเรื่องสายตาที่มองเห็นไม่ชัดนะใส่แว่นก็แล้วก็อาจจะยังมองไม่เห็นนะหลายครั้งที่อ่านตรงหนังสือไม่ชัดนะทีนี้บางทีถ้าเกิดได้แว่นขยายไปก็จะช่วยทำให้อ่านหนังสือได้ชัดขึ้นนะแว่นขยายในปัจจุบันก็มีให้เลือกหลายรูปแบบเลยนะคะมีทั้งเป็นแบบสี่เหลี่ยมวงกลมนะพกพาง่ายหรือบางทีก็มีพวก ไฟฟ้า ที่เป็นแสงไฟเนี่ยติดอยู่ด้วยนะอันนี้ก็อาจจะลองเลือก หลายๆรูปแบบเพราะว่าบางทีผู้สูงอายุนะอาจจะใช้แว่นขยายในการอ่านหนังสือบางทีอาจจะใช้ในการอ่านฉลากยาที่ตัวเล็กมากๆอะไรเงี้ยนะคะก็ ซื้อมาลองให้เป็นของขวัญดูนะอย่างของคุณพ่อก็มีเยอะมากเลยนะมีหลากหลายรูปแบบวางไว้ตามมุมห้องต่างๆก็หยิบใช้ได้สะดวกค่ะ อีกแนวคิดหนึ่งนะก็คือ เดี๋ยวนี้เขาจะมีกระจกนะกระจกที่ใช้ส่องหน้าเราเนี่ยค่ะแต่เป็นกระจกที่ ขยายเลนส์ให้ใหญ่ขึ้นนะสามารถที่จะมองเห็นชัดขึ้นมีไฟติดส่องสว่างได้ด้วยนะ อันนี้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะ อยากจะแต่งตัวนะอยู่ที่หน้ากระจกแล้วก็ยืนก็ไม่สะดวกนะมองก็ไม่ค่อยเห็นอันนี้ก็จะตั้งไว้ที่ ในห้องน้ำก็ได้นะคะหรือโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้อันนี้ก็จะช่วยให้มองเห็นได้ชัดขึ้นนะ อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือ ไม้เท้านะไม้เท้านี่ก็คู่กับผู้สูงอายุนะแต่ผู้สูงอายุหลายๆท่านก็ต้องดูนิดนึงนะบางทีไม้เท้าก็ไม่อยากจะใช้เพราะกลัวดูแก่นะเพราะฉะนั้นก็ลองเลือกไม้เท้าที่อาจจะเหมาะกับผู้สูงอายุที่คิดว่าไม้เท้ามีความสำคัญในการที่จะช่วยสร้างความมั่นใจนะก็มีหลายแบบนะเดี๋ยวนี้ไม้เท้ามีทั้งแบบที่มันเป็นไฟส่องสว่างก็มีเป็นร่มก็มีเป็นร่มโบกไม้เท้าก็มีนะอันนี้ก็ลองไปเลือกดู ของขวัญสำหรับผู้สูงอายุที่สนใจในเรื่องของการ ออกกำลังหรือสุขภาพอันนี้ก็มีเยอะมากเลยนะคะอันนี้ แนะนำเร็วๆนะเช่นอาจจะเป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะหรืออาจจะเป็น ในเรื่องของหูฟังในการที่จะเอาไปใช้ในการออกกำลังกายนะหรือนาฬิกาติดตามสุขภาพอันนี้ก็ดีนะพวกนาฬิกาที่เชื่อมต่อกับพวกสมาร์ทโฟนต่างๆนะคอยวัดในเรื่องของอัตราเต้นของหัวใจแล้วก็การใช้พลังงานเผาผลาญแคลอรี่ต่างๆอันนี้ผู้สูงอายุก็ชื่นชอบนะ หรืออาจจะลองดูเป็นอุปกรณ์การออกกำลังกายนะเช่นลู่วิ่งออกกำลังกายในบ้านหรือจักรยานหรือพวกอุปกรณ์โยคะต่างๆนะอาจจะเป็นเสื่อโยคะชุดโยคะอะไรเงี้ยบางทีผู้สูงอายุคนไหนเราก็สังเกตดูนะว่าถ้าเกิดว่าชอบในเรื่องของการออกกำลังกายเราก็จะซื้อให้หรือแม้กระทั่งการสมัครให้เป็นสมาชิกฟิตเนสใกล้บ้านเนี่ยนะเป็นรายเดือนรายปีอันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะ สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสมองแล้วบางทีเราก็ ลองดูนะเราจะหาของขวัญปีใหม่อะไรที่ช่วยในการพัฒนา สมองให้กับผู้ป่วยที่อาจจะเป็นสมองเสื่อมนะเช่น เป็นทำเป็นหนังสือนะหนังสือรวบรวมในเรื่องของ ประวัติความเป็นมาเรื่องราวต่างๆในอดีตนะจะคล้ายๆกับที่เมื่อกี้นี้แนะนำนะแล้วก็ให้ท่านเปิดอ่านเพลินๆให้ท่าน รื้อฟื้นความทรงจำก็ได้เหมือนกัน อีกแนวคิดหนึ่งนะคะก็คือนาฬิกาสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องสมองเสื่อมนะนาฬิกาที่มีวันเดือนปีนะมีตัวหนังสือขนาดใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะจดจำได้ว่าวันนี้วันเดือนปีอะไรนะมี ตัวเลขตัวหนังสือที่อ่านได้ชัดเจนนะคะ สำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาเรื่องสายตานะมันมีนาฬิกาอีกแบบนึงที่อยากจะแนะนำเป็นนาฬิกาพูดได้นะก็คือนาฬิกาที่สามารถที่จะบอกเวลาให้กับ ผู้สูงอายุได้ว่า ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วก็คือตั้ง เวลาในการที่จะให้เตือนการบอกเวลาต่างๆในแต่ละวันอันนี้ก็ช่วยได้เยอะหรือถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุท่านไหนเนาะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการได้ยินนะพวก นาฬิกาปลุกแบบที่มันเป็นแบบสั่นนะอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคือถ้าเกิดได้ยินไม่ค่อยชัดแต่ว่านาฬิกาสั่นอันนี้ก็จะช่วยให้รู้ว่ากี่โมงแล้วนะ ที่จริงแล้วยังมีของขวัญที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุอีกเยอะมากเลยนะที่วันนี้น่าจะพูดไม่หมดนะเพราะเวลาจะหมดแล้วนะ ก็ขึ้นอยู่กับความสนใจของผู้สูงอายุที่เราจะมอบของขวัญให้ด้วยนะเช่นบางคนอาจจะมองว่า ชอบ ไปสปานะชอบไปดูภาพยนตร์ชอบไปฟังคอนเสิร์ตชอบไปท่องเที่ยว ก็สามารถที่จะเลือกซื้อพวก บัตร กำนัลบัตรของขวัญหรือบางคนชอบช้อปปิ้งก็อาจจะซื้อเป็นบัตรของขวัญ ให้ไปช้อปปิ้งตามที่ต่างๆที่ตัวเองชอบได้นะก็มีให้เลือกหลายอย่างเอาละค่ะก็หวังว่าที่พูดมาวันนี้อาจจะ ตรงใจท่านผู้ฟังนะไม่อย่างก็สองอย่างนะในการที่จะนำไปเป็นแนวคิดในการที่จะเลือกของขวัญปีใหม่ให้กับผู้สูงอายุที่เรารักนะคะเอาละค่ะก็วันนี้หมดเวลาหมดนะคะเดี๋ยวเราติดตามฟังกันในครั้งหน้านะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ